ฮันเน่ สองห่อ หิวข้าว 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 หิวจังเลย ฮันเน่ สองห่อ สองห่อครับทุกคน ล้มมันล้ม กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมอีกแล้วนะครับเด็กจิ๋วคุณแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติหรือว่าชาวนอกโลกโอเค วันนี้นะครับเราจะมากินมาม่าเผ็ดสองถุงเลย คูณสองกลายเป็นคูณสี่ เราจะให้คนอื่นกินด้วยคนในบ้านเราจะกินด้วย เพราะฉะนั้น จานต้องใหญ่ คูณสอง ใช้จานนี้ ใหญ่มากทุกคนจานเนี้ย ไม่ได้มันบาง เอาจานหนาหน่อย ทาดาจานนี้ก็ได้มั้งหนาอยู่ มาเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเอาให้ทุกคนเห็นเลย เอานี้ออกก่อน เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็เดินไปหยิบหม้อ เดินมาหยิบหม้อ ตั้งกระทะ มองไม่เห็น ปะเดี๋ยวเราลืมใส่น้ำทุกคน เราก็ ว้าเมตา ใส่น้ำ เทน้ำออกนิดหน่อย แล้วเรากรอกไป แล้วเราก็มาปิดน้ำ แล้วก็ อ่าเดือดแล้วเฮ้ยยังไม่เดือด อ่า แค่นี้แล้วเราก็ ฉีกซองมาม่า คือคุณผู้ชมถ้าผมมีขาตั้งกล้องมันจะดีมากแต่ผมไม่มี แล้วฉีกซองนะ แล้วก็เอาผง เผ็ดคูณสี่ เอาฉีกซองนะ แล้วเราก็วางไว้ก่อน น้ำใกล้เดือดแล้ว นี่ คูณสี่ มัน ถ้ากินเปล่าๆนะ ขอบอกนะมาม่าเกาหลีถ้ากินเปล่าๆมันไม่อร่อยเหมือนที่ไทยเพราะว่ามาม่าเกาหลีเส้นมันจะหนามันจะเหนียวกว่า ผมคิดว่าได้ละ นะ เราก็ต้อง แกะ ต้องหักครึ่ง อืม หนามากอ่ะ อืม แล้วหักครึ่ง แล้วก็หัก ครึ่ง พอครึ่งแล้วเราก็เอาใส่ลงไป นี่นะ ใส่ลงไป จะพอไหมวะเนี่ย ก็นี่ ใส่ลงไป แล้วเราก็เอาส้อมเขี่ยๆหน่อย เมนูกับน้องเคน อืมก็ดีตอนนี้ก็ช่วงเดิมนะ ช่วงที่หลายๆคน เคย ดูในสมัยก่อนนะครับ นั่นคือคะนัวครัวคุงนะครับผม เราจะมาทำครัวแบบเละๆรายการนี้นะครับสนับสนุนให้ พ่อบ้านใจกล้าทุกคนนะทำครัว แล้วครัวเราก็อัปเกรดด้วย หลังจากย้ายสตูนะครับครัวก็อัปเกรด คือ เราประสบปัญหาพบเจอปัญหาครับ คือว่า มันวางไม่พอครับทุกคน มันต้องรอครับ งั้นเราตัดกันเลยดีกว่า เราใกล้ได้แล้วทุกคน นี่นะเราใกล้ได้แล้วนะครับ ก็รออีกสักหน่อยนะ อีกนิดนึง น่ากินไหมล่ะ นิด โอเคคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็ได้เต็มที่แล้ว นะครับ ก็ เดี๋ยวเราเอา ไป เทน้ำออกแล้วก็ไอ้นี่ก่อนแล้วกันละโอเคเจอกันอีกรอบทุกคน เป็นไงสีสันสวยงามน่ากินแต่เดี๋ยวก่อน ทำ โอ้โห นี่คือ เครื่องปรุงรสทั้งหมดโอ้โห งั้นจะแกะไงวะเนี่ยแกะได้ปะลองดูก่อน ถ้าใช้ปากแกะจะแกะได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเอามือ นี่ เทลงไป ราดลงไป โอเคเดี๋ยวเราไปราดให้เสร็จก่อนดีกว่าเทเด จัดเรียงอย่างสวยงามแต่กล้องผมมันสว่างแป๊บนึง เดี๋ยวลดแสงอ่านี่ทุกคนน่าจะเห็นความ น่ากลิ่นของมันแล้วมันมันก็ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ มาไปกันเฮ้ยโชว์ตะเกียบร้อน
เอาเหรอ
เก็บเลย เก็บ ปิดไฟให้หมด เทมเทม เทมเทม
อืม
อะไรอ่ะ
น้ำบุก
น้ำโชว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขี้เกียจ
เทมเทม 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 เทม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  เทมเทม
พูดไป
เทมเทม มาเร็ว
แก
มาเร็ว
ปิดเรียบร้อยยัง
ปิดหมดแล้วครับ
หนูน้อยทำไมเหรอ ใช่ป่ะหนูน้อยทำไมทำไม
เย่เย่ โดย เย่
เป็นเหมือนหนู
ไม่แล้ว
แต่หนูเป็นทำไม ทำไม
มา
หนูถึงพี่ใจยากเลยหนูน้อยทำไม
อ้าวสวัสดีครับ นี่ใครครับเนี่ย
ให้ป้าก้อยดูหน่อย
เอ้ยอะไรเนี่ยเชอ อะไรเนี่ย
นี่นี่เราทำไอ้นี่แล้วเหรอ
ทำแล้ว
ก็ชีบันให้
โอ้โห
ก็นอนก็นอน
ต้องนอนด้วย
ไปนอน
อ๋อ
มา ลองดู
นิสัยไม่ดีอ่ะ
อืมได้ ได้
เรากินมาม่ากันน้องกิมบอกว่าให้หนูนอนป้าก้อยนอน
เฮ้ยนี่พี่ไทยเอ้า
จะป้อน บอกให้หนูนอนจะป้อน
พิมใช้ไม่เป็น
ครีมมันเลอะ
ก็นอน ไป
โอ้ยเผ็ดมากอ่ะ
นี่อะไรถ่ายถ่ายวิดีโอด้วยเหรอ
อืมใช่
นี่แน่นอนอ่ะ
ปกติก็ลง
เอฟ ซี เยอะป่ะ
ไม่มี ลงเล่นๆ
ไม่ได้อะไรดูหลานกินมาม่ากัน
โชว์ลองกินยัง
ไอ้คนเล็กบอกว่าให้หนูนอนป้าก้อยนอน
โชว์กินยัง
นอนจะป้อนมาม่า
เผ็ดปะ
<laughs> ให้หนูนอน
เผ็ดมากอะ
ไม่เห็นหน้าอ่ะ
โจ้น้ำป้าก้อยกินกี่เด็กลูก น้ำของ
เย็น อ๋อ
เผ็ดเหรอ
เผ็ด เผ็ดมากอ่ะ มา
มันอ้าปากแพท
เออ
ไม่ใช่ลูกเธออ่ะอ้าปาก ปากแดงเลย เผ็ด
ก็คูณสี่อ่ะ
โอ้ เห็นมั้ยไม่ค่อย คุณแม่เห็นมั้ย
ท่าไหนวะเนี่ย
โอ้ยเผ็ดมากอ่ะ
อุ้ยเห็นมั้ย
เผ็ดพอๆกับไอ้ไอ้เนี่ยมาม่าดำเลยอ่ะ เฮ้ย
มาม่าดำดีกว่า
อะไร อะไร
มาม่าดำ
เล่นอยู่นั่น
ไหนไม่เห็นเผ็ดเลย แล้วก็ไม่เห็นกินเลย
เออพี่ยังไม่ได้กิน
เอากินดิลูก
เมื่อกี้พี่กินไอ้นี่
เฮ้ย
หืม
อย่าไป
มันเผ็ดมากอ่ะ
ไอ้นี่ดิ
ไม่ได้คิดว่าเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโถ
หืมมันเผ็ดจริงๆอ่ะ
มองหน้า มองหน้า
นี่แม่ทำให้
อืม โอ้ยเห็นมั้ย
อ่ะกินมา
แม่ที่ทำให้
อย่าโดนนิ้ว
ไม่บอก
ปล่อย
เป็นกลิ่นส่วน
ต้องกิน
กินดีๆ
ตัว
ขอบๆอ่ะมันจะเผ็ด
อ้าปาก
เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของตัวเองเลย
น้อยกว่า
อะไร
<laughs> ไม่ได้เลย
เด็กกู ไม่มีคุกให้เท่ากันเนี่ย
อืม
จะใช้ตะเกียบด้วยนะอืมใช้ซ่อมเป็นหรอก
ทุกวันนี้เหรอ น้ำหอมเยอะมาก เป็นคนชอบน้ำหอมมาก
ไม่ถนัดเหรอ
ใช่ครับ
ก็นั่นมันตอนรุ่นๆเนาะ
ดีนะแม่ใช้ซ่อมไม่ตะเกียบไม่ถนัดเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวนี้ ชอบมาก หนูเดินหนูไปเจอน้ำหอมนี่ไม่ได้เลยนะ โอ้โหหนูดิ่งเข้าไปหาเลย ใครซื้อของฝากหรือซื้ออะไรให้เป็นน้ำหอมมันดีใจมากเลยชอบ
เหมือนเผ็ดเลย
เหมือนพวกนักสะสมอ่ะ
เหมือนมาม่าดำอ่ะ
อืม เอาไปเห็นเผ็ด
เออเหมือนนักสะสมอ่ะ
แป๊บนึงพี่ถ่ายคลิปก่อน
ไม่ว่ามาม่าดำเผ็ดกว่า
จริงๆตู้เย็นอ่ะคิดดูพี่โอชั้นหนึ่งอ่ะทั้งชั้นอ่ะที่วางน้ำเห็นปะ ทั้งชั้นเนี้ยมีแต่น้ำหอม
อืม
ไม่เคยซ้ำกลิ่นเลยตัวตัวหนูว่าเป็นคนที่แบบ ฉีดอ่ะไม่ซ้ำ
ไม่กินกินตัวไม่ท
จะไม่ซ้ำกลิ่นเลย กลิ่นตัวไม่โอ้ของของเคนในวันนี้เข้าไปในห้องยิม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่นี่ นี่นี่นี่กินกับแม่เร็ว
พี่เอ็มใส่เผ็ดเผ็ดไหมพิม
อืม
อืมพอปกติหนุ่ม หนุ่มมีกลิ่นตัวเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว
เหมือนเผ็ดเลย
เนี่ยติดติดแล้วจนหายไปเลย <laughs> ติดจนหายไปเลย <laughs> ก็พี่อะติดเนี่ยติดมากไปหน่อยติดจนหายไปเลยตั้งสิบกว่าปี
พี่ แม่น้อยแม่ดีฉันน่ะ
อืม
ดีฉันแม่ แม่
ปากอะ
แม่
ติด
พี่เอ็ม
ไหน
ฟิลเลอร์มาเหรอ
ฉีดฟิลเลอร์มา
โอ้
ปากเวอร์เลย
โอ้โห เขาอยากกินไหมล่ะ
แม่เอาปะก็ยังไม่กิน
เห็นไหม
ดูดิแต่ตำแล้วสองห่อไม่หมดหรอก
มัน
ทีมเอาน้ำมาก่อน
ไปไป
เอาพี่กินด้วย
ไม่
จะไป
ขอร้อง
ไม่
จะไปยันโค้งไปเลย
เร็วหนีพี่เกดเร็ว
โอ้ แม่
มันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีมพี่ขอกินด้วย
แบ่งที่ด้วยลูก แบ่งที่ด้วยลูก ปากกินดิ ติดฟิลเลอร์มาเหรอ
ไหนให้ลุงโอดูดิ กิมให้ลุงโอดูปากก่อน ให้ลุงโอดูปากหน่อยเร็ว
เร็วให้ลูกหลงปากก่อน
ให้ลุงโอดูปากหน่อยลูก
ติดฟิลเลอร์มา
<laughs> ของกินนี่นี่ไงมาม่า